ปิยราชทุ่มไกลขึ้นมาจังหวะนี้โดนเตะสกัดเอาไว้ครับ สกัดไม่ดีด้วยครับสุโขทัย โดนกดดันมาความแข็งแกร่งของ แล้วเปิดยาวมาแล้วครับนครราชสีมา เก็บได้จังหวะนี้ของมอร์แกนแฟเรียร์ นพพลพลคำ มาที่ณัฐพงษ์สาริยา ออกไปที่มอร์แกนแฟเรียร์ครับแล้วกระชากหายเลยครับลงมาได้คนหนึ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้ว มองดูว่าใครจะเล่นครับ ปิยราชครับเปิดมาจังหวะนี้มงสกัดไว้ได้นิดเดียวครับ ตามมาเล่นดีแลนเดอะบรูเกอร์ ยังไม่ยิงครับจากกริดหลบเข้ามาออสมาโซจะเปิดให้เพื่อนโดนขวางเอาไว้แล้วครับเป็นของนครราชสีมาแล้ว จากกระชากครับอดุลฮาฟิส ผู้ตัดสินบอกว่าเสียบที่บอลแล้วไม่ได้ฟาวล์ด้วยครับเจ้าบ้าน เปิดดูนี้ฉลับอ่าครับ แต่งคือหลังแล้วยิงไม่ถนัดแล้วจ่อๆก็ไม่ได้เหมือนกันครับไบโรวิช โอ้ฟ้องเจ้าเตะมุม ผู้ตัดสินไม่ให้ครับ ไหลเข้ามาครับ ไบโรวิชแต่งต่อโดนอ่านไว้แล้วครับ สกัดดีกันณัฐพงษ์สาริยา พลิกบอลมาได้ด้วยครับ